นี่เราจะมาลองไฟกันนะครับ ตอนนี้มันเป็นสตาร์อยู่นะครับ เราจะต่อเป็นเดลต้าไฟสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ ซ้ำซ้าย โดยผ่านกล้องแปลงนะครับ กล้องแปลงไฟ ให้มันใช้งานได้ครับ ลักษณะการทำงานเนี่ยครับ ก็คือว่าให้ใช้ได้สำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้จริงๆ ที่ว่าไม่มีไฟสามเฟสนะครับ ที่บ้านไม่มีไฟสามเฟส แต่อยากใช้งานเครื่องตัวนี้นะครับ เราก็สลับให้มันเป็นเดลต้าก่อนครับ ลักษณะนี้ครับ อันนี้มันเป็นเครื่องตัดไม้ครับ ส่วนใหญ่แล้วมอเตอร์ไฟสองร้อยยี่สิบ สองสายมันจะไม่ค่อยมีครับ เราเลยต้องใช้วิธีนี้ครับ สลับให้เป็นเดลต้าก่อน สองร้อยยี่สิบ หลักการทำงานก็คือว่าเราจะใช้ร่วมคู่กับกล่อง กล่องแปลงไฟตัวนี้ครับ มันจะออกมาซ้ำสาย เข้าซ่องสายแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ